สวัสดีเช้านี้นะ trader วันนี้ผมมี สาม checklist นะ ที่ก่อนที่คุณเนี่ยจะจิ้ม buy กับ sell
มีกี่ข้อคะเนี่ย
ก็มี สาม ข้อนะ หลักๆเลยนะเพื่อนๆนะหนึ่งเนี่ยนะต้องดูเรื่องของข่าวเศรษฐกิจก่อน เช้าๆมาเนี่ยต้องเปิดแล้ว Forex Factory Economic Calendar นะ เราจะได้รู้ movement ว่าเฮ้ยประเทศไหนเขาหยุดประเทศไหนมีข่าวสำคัญนะแม้กระทั่งประชุมต่างๆ ไม่ว่าจะเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือแม้กระทั่งคุณทรัมป์ที่จะอยู่ในข่าวของรายงานเศรษฐกิจนะ แบบที่ สอง นะเรื่องของแนวโน้มแนวรับแนวต้านนั่นเองนะ ก็ต้องมาตีกราฟกันอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าหยิบมือถือขึ้นมา และกด BUY/SELL เลย อันนี้อาจจะต้องหา volume แนวรับแนวต้านสักเล็กน้อย และแบบที่ สาม นะเรื่องของเทรนนั่นแหละครับ แนวโน้มถ้าคุณเป็น day trade นะอาจจะต้องดู time frame สักเล็กน้อย เช่น เอช วัน เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า นะ เพื่อจะได้รู้แล้วว่าวันนี้แนวโน้มเนี่ยเป็นในรูปแบบขาขึ้น หรือ sideway หรือแม้กระทั่ง downtrend นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้คือ checklist ทั้ง สาม แบบนะ แค่นี้คุณก็จิ้มได้แล้ว buy หรือ sell นั่นเอง กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ เก็บไว้เป็น checklist ในทุกๆวันนะครับ